นี่บดหมูแล้วนะจ๊ะนี่1 กิโลเนาะ แล้วใส่เกลือไปประมาณ1 กิโลใส่เกลือประมาณ2ช้อนโต๊ะ2ช้อนครึ่งนะ2ช้อนครึ่งอ่ะเราค่อยชิมดูนะจ๊ะประมาณ2ช้อน ประมาณช้อนครึ่งประมาณนี้นะ แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปนะคะ ตามชอบเนาะไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เด้อ ข้าวสวยกระเทียม กระเทียมเราปั่นไปแล้วนะจ๊ะกับเนื้อนะ ก็ใส่ข้าวสวยแล้วเราก็จะนวด นวดให้เข้ากันหลังจากนั้นเราก็จะมาชิมนะ ถ้าเค็มหลายมันก็สิบ่เปรี้ยว ถ้าบ่เค็มมันก็สิเน่านะจ๊ะ เราต้องชิมให้มันพอดี แล้วเราก็จะนวดให้มันเข้าที่นะคะ ให้มันเข้ากันเนาะ เข้าแล้วเราก็จะใส่หนัง หนังที่เราหมักไว้แล้วเนาะ นี่ หนังซอยเรียบร้อยนะจ๊ะ ก็จะมีพริกมีกระเทียมเอาไว้ห่อ นวดให้มันเข้ากันก่อน นี่จ้ะหนังที่เราทำแหนมไว้แล้วนะ แหนมหนัง อันนี้คือนวดได้ที่แล้วนะจ๊ะ ก็จะเหนียวเหนียวประมาณนี้ นี่ นวดได้ที่แล้วก็จะแบบนวดประมาณ5นาที10นาทีแล้วแต่เด้อ นี่ นี่ค่ะ ก็ชิมดูรสชาติถ้าพอดีแล้วนะ อย่าให้เค็มเกิน แล้วก็อย่าให้จางเกิน เด้อ จางเกินก็เน่าเด้ พอดีแล้วนี่ อันนี้พอดีละ เราแตะแตะดูนะคะ แตะดู แตะดูกันแล้วก็ทมทิม อันนี้คือหนัง หนังเราก็หมักไว้ต่างหากแล้วนะ เราหั่นแล้วก็ซอยแล้วก็หมักไว้นะคะ แล้วก็มาขันร่วมกัน ขันเดี๋ยวก็สิได้ประมาณนี้นะจ๊ะ มักหนังหลายๆก็ใส่หลาย มักหนังน้อยๆก็ใส่น้อย นี่ ทำเสร็จแล้วก็จะนวดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปห่อกับพริกกับกระเทียมนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปห่อกันเลย ทำเป็นปั้นๆแบบนี้ก่อน เฮ็ดเป็นก้อนๆพอคำเนาะ แล้วแต่ก้อนหน่อยก้อนใหญ่แล้วแต่มักนะจ๊ะ นี่ ปั้นไว้เดี๋ยวเราสิไปห่อเนาะ นี่จ้า ปั้นเป็นก้อนๆขอเลาะแคแลแบบนี้แล้วเนาะ นี่ ปั้นเป็นก้อนขอเลาะแคแลแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็สิไปห่อกันนะจ๊ะ โอ้ยได้หลายเติบ ประมาณ2 กิโลนะจ๊ะ รวมหนังรวมเนื้อ เอาหมูใส่ถุงนะจ๊ะ แล้วก็บีบให้มันอันนี้ แล้วก็ใส่พริกใส่กระเทียมตามชอบเลยนะคะ นี่จ้า แล้วก็ห่อแบบนี้นะจ๊ะ แหนมตุ้มเนาะ แหนมตุ้ม แหนมตุ้ม นี่ เราจะห่อไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ใครจะห่อแบบไหนก็ได้เนาะ แล้วแต่ จะตุ้ม จะเป็นห่อ จะเป็นแท่งอะไรก็ว่าไปนะคะ เราก็ชอบแบบนี้นะ น่ารักนี่ แล้วก็ตัดถุง ถุงหนึ่งจะใส่ได้สองอันนะคะ อีกมุมนึงนี่ เหลืออีกมุมนึง เดี๋ยวเราจะลองห่อใส่ฟิล์มแบบนี้นะจ๊ะ หรือจะห่อแบบนี้นะจ๊ะ เป็นแท่งกลมๆแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้เราใช้พลาสติกแรปนะคะ นี่กลมๆ แล้วก็เป็นตุ้มแบบนี้นะคะ แหนมตุ้ม แหนมตุ้ม แล้วแต่จะชอบ แล้วแต่ชอบเลยเด้อ นี่แบบนี้ก็ โอ๊ย อันใหญ่มากเลย จ้ะ